ก็อยู่ด้านข้างของตัวบ้านก็จะได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับ เป็นหน้าต่างบานยาวนะครับบานเลื่อนแล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์อยู่ด้านหน้านะครับ เรามาชมห้องนอนด้านหน้านะครับของตัวบ้านครับทางทิศตะวันออกนะครับ ประตูก็ยังเป็น detail เดียวกันนะครับ ขนาดตรงนี้ก็จะใหญ่หน่อยครับประมาณ4คูณ3.50 นะครับ อยู่ด้านข้างของตัวบ้านก็ได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับ หน้าต่างบานยาวเลยนะครับบานเลื่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็มาติดตั้งม่านแล้วก็มารีวิวบ้านให้ดูไปในตัวด้วยนะครับก็ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านให้ติดตั้งม่านให้กับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับซึ่งก็เป็นบ้านทรงปั้นหยาคอนเทมพอรารีนะครับสีชมพูทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นบ้านทรงหน้ากว้างนะครับกว้างอยู่ที่ประมาณ 12.5 เมตรนะครับมูลค่า 1,900,000 บาทนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวแล้วก็มีเฉลียงหน้าบ้านเป็นซุ้มประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของบ้านหลังนี้กันนะครับตามผมมาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในกันนะครับก็มีซุ้มประตูนะครับเป็นเฉลียงยื่นออกมาจากหน้าบ้านนะประมาณ 1.50 เมตรคูณ 3.50 เมตรนะครับ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยหินทรายสีเขียวขี้ม้านะครับ ตกแต่งในส่วนของเสาระเบียงด้านหน้านะครับ ประตูบานใหญ่เลยนะครับเป็นประตูของ ตัวบ้านหลังนี้เลยนะครับ เข้ามาเราเจอส่วนของห้องโถงครับ ห้องโถงอยู่ใจกลางบ้านนะครับห้องที่แจกจ่ายไปตั้งแต่ละฟังก์ชันต่างๆของตัวบ้านครับก็มีอยู่4ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมตรงข้ามของห้องโถงนะครับภายในก็ยังเป็นโทนสีชมพูเช่นเดียวกันกับภายนอกเลยนะครับ ด้านบนก็ได้ยิปซัมฉาบเรียบนะครับ โคมไฟมีทั้งโคมไฟซาลาเปาและโคมไฟดาวไลท์นะครับ4 นิ้วนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันห้องนอนห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนฝั่งทางด้านหน้าของตัวบ้านทิศตะวันออกนะครับ ประตูขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับ นี่ครับเป็นไม้อัดบานทึบนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะครับห้องนอนห้องนี้นะครับอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะครับภายในโทนสีชมพูนะครับม่านก็ยังเป็นสีชมพูเลยนะครับ ก็เป็นผลงานของ SR ผ้าม่านครับมาติดตั้งไกลมากเลยอยู่ที่ศรีขอรภูมินะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านนะครับ ก็อยู่ด้านข้างของตัวบ้านก็จะได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับ เป็นหน้าต่างบานยาวนะครับบานเลื่อนแล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์อยู่ด้านหน้านะครับ เรามาชมมุมตรงข้ามห้องนอนกันนะครับ ก็ช่วงนี้พายุเข้าครับไฟตกนะครับท่านผู้ชม ลมแรงมากเลยนะครับ ด้านล่างก็เป็นกระเบื้องสีชมพูอ่อนๆนะครับ เป็นลายหินอ่อนนะครับ ดูภาพรวมกันของห้องนอนนะครับ นี่ครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟ5โคมนะครับดาวไลท์4ซาลาเปา1นะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำรวมนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ3 คูณ 2 เมตรนะครับ ภายในก็กรุด้วยกระเบื้องลายสีเทาอ่อนๆนะครับเทาขาวๆนะครับ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับมีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับ โซนเปียกอยู่ด้านในโซนแห้งอยู่ด้านนอกนะครับในส่วนของสุขภัณฑ์ก็ได้อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบติดกับผนังแล้วก็ชักโครกวันพีซนะครับ กระจกเงานะครับ กระเบื้องก็บุทุกด้านของห้องน้ำเลยนะครับตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับโซนเปียกก็อยู่ด้านในลดระดับต่ำลงไปจากโซนแห้งนะครับ มีก๊อกผนังนะครับตรงนี้ก็ไว้ติดตั้ง ในส่วนของสุขภัณฑ์อาบน้ำนะครับ rain shower hand shower นะครับไม่มีอยู่ในงบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปลั๊กเอาไว้เสียบเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับช่องแสงช่องระบายอากาศของห้องน้ำนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องน้ำนะครับห้องน้ำรวมของบ้านหลังนี้นะครับ ประตูก็เป็นลายไม้ UPVC 70 สูง 2 เมตรนะครับด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์2โคมนะครับขนาด4 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของห้องน้ำรวมนะครับเรามาชมในส่วนของ ห้องตรงข้ามครับเป็นห้องนอนนะครับห้องที่2นะครับ detail ประตูเดียวกันเลยนะครับ80 สูง 2 เมตรนะครับลายโมเดิร์น ชมตั้งแต่พื้นเลยนะครับขนาดก็อยู่ที่3 เมตร 50 คูณ 3นะครับ ภายในก็เป็นโทนสีชมพูนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของล็อกตรงกลางของตัวบ้านนะครับก็จะมีในส่วนของแสงด้านเดียวนะครับ อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับมองไปก็เป็นด้านหลังของตัวบ้านนะครับ เหล็กดัดนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ ด้านตรงข้ามประตูนะครับด้านบนก็ได้โคมไฟ5โคมไปเลยนะครับ สว่างเต็มที่เลยนะถ้าเปิดพร้อมกันนะครับ เลือกเปิดได้เลยนะครับแยกสวิตช์กันนะครับระหว่างดาวไลท์กับโคมไฟซาลาเปานะครับ ครับผม ต่อไปดูส่วนของห้องนอนที่3กับที่4นะครับก็มีโถงตรงนี้นะครับจะเป็นโถงตัว L นะครับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นโถงตัว L นะครับเพราะว่าเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันข้างนอกจะเป็นม่านสีทองทองนะครับ เป็นม่านชั้นเดียวม่านตาไก่นะครับ เรามาชมห้องนอนด้านหน้านะครับของตัวบ้านครับทางทิศตะวันออกนะครับ ประตูก็ยังเป็น detail เดียวกันนะครับ ขนาดตรงนี้ก็จะใหญ่หน่อยครับประมาณ4 คูณ 3.50 นะครับ อยู่ด้านข้างของตัวบ้านก็ได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับ หน้าต่างบานยาวเลยนะครับบานเลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้งนะครับ มุมตรงข้ามนะครับของห้องนอนนะครับ นี่ครับ ตามขอบพื้นก็ตกแต่งด้วยบัวพื้นนะครับเป็นไม้เทียมนะครับ ทาสีครีมครีมนะครับ ทุกฟังก์ชันเลยจะเป็นห้องน้ำนะครับ ด้านบนก็ยังเป็นโคมไฟ5โคมนะครับ ดาวไลท์4ซาลาเปา1นะครับ ช่องแสงตรงนี้ก็ มองไปยังในส่วนของฟังก์ชันเฉลียงหน้าบ้านได้นะครับ เป็นห้องที่ยื่นออกมาจากหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นห้อง master bedroom แต่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับถือว่าเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ตรงกลางก็กั้นด้วยห้องน้ำอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับห้องน้ำรวมนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ detail เดียวกันหมดเลยนะครับกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องสีขาวครีมนะครับ โซนแห้งโซนเปียกนะครับแต่ก็พิเศษมาจากในส่วนของห้องน้ำทางนู้นครับมีฉากปูนกั้นนะครับระหว่างโซนแห้งโซนเปียกนะครับสุขภัณฑ์ก็ได้ ชักโครก one piece อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือติดอยู่กับผนังแล้วก็ในส่วนของกระจกเงานะครับติดผนังนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์4นิ้วนะครับ2โคมนะครับ โซนเปียกนะครับมีฉากกั้นนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องอีกโทนหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ ลายหินธรรมชาตินะครับบุแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น hand shower นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นช่องแสงของห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น detail ของห้องน้ำรวมอีกห้องหนึ่งนะครับ ในส่วนของประตูก็พิเศษครับเป็นประตูอลูมิเนียมขาว กระจกพ่นฝ้ารางบนนะครับ เรามาชมห้องนี้กันนะครับเป็นห้องนอนห้องที่4นะครับ ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับ ก็ได้ช่องแสง2ด้านเพราะว่าอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ มาชมมุมตรงข้ามกันนะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องครัวนะครับอยู่หลังบ้านนะครับเดินออกมาก็เจอห้องโถงนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ก็มีประตูกั้นนะครับประตูอลูมิเนียมขาวรางบนนะครับ เป็นบานเลื่อนนะครับ กั้นระหว่างห้องครัวกับโซนที่พักอาศัยนะครับขนาดอยู่ที่ประมาณ3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับ ก็พื้นกระเบื้องก็จะเป็นผิวหยาบนะครับขนาดอยู่ที่60 คูณ 60นะครับ ลายไม้นะครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์ก็จะเป็นทรง L นะครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นทรง L นะครับ ก็ได้หน้าต่างอยู่2ด้านนะครับเพราะว่าอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับอยู่หลังในส่วนของ ห้องนอนห้องที่1นะครับมีหน้าต่างบานกระทุ้งแล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมไปยัง หลังบ้านนะครับไม่อยู่ในงบ1.9 ล้านนะครับ เรามาชมส่วนของ top เคาน์เตอร์กันก่อนนะครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีดำนะครับขนาด60 คูณ 60นะครับ แล้วก็เก็บมุมด้วยคิ้วนะครับสเตนเลส ในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องลายอิฐนะครับ หน้าบานก็มีบานซิงค์เดี่ยวบานซิงค์คู่บานซิงค์คู่นะครับ UPVC ลายไม้นะครับ ได้ซิงค์ล้างจาน2หลุมสแตนเลสที่พักจาน1ที่นะครับ ในส่วนของกระเบื้องกันเปื้อนของห้องครัวก็จะเป็นกระเบื้องโทนสีน้ำตาล soft ๆนะครับ นี่กันเปื้อนนะครับ ประตูตรงนี้ก็ลงไปยังในส่วนของฟังก์ชันด้านหลังที่กำลังต่อเติมอยู่นะครับ ประตูนะครับ ด้านบนได้ ยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟมี5โคมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่ใจดีอนุญาตให้รีวิวบ้านนี้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียแล้วก็เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านมาติดตั้งม่านให้บ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็เป็นบ้านที่ สีสดใสนะครับโดนใจสาวๆทุกคนนะครับสีชมพูนะครับทั้งภายในภายนอกเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ